78มันลงมาเนาะ
โค้งสุดท้ายเนาะ เด็กยังคงที่วะ
คงที่นั่นล่ะแต่ว่า
แต่ว่าสิเปลี่ยนตัวเน้น
เปลี่ยนตัวเน้น
เออ
มันก็มี40 49 50 59มันเจอเรียกผู้ใดบ่นี่
59นี่เจออยู่แต่ว่าจักมันเจอไผดอกจนลืมไปมาหลายหม้องก็เลย
แต่ว่า ในศูนย์แล้ว มันดับเนี่ย
ดับ59บ่
59ดับเนี่ย
95เปลี่ยนไปได้บ่
มันดับมันก็ดับเบิดแล้ว
โอ้ดับทั้ง5ทั้ง9นี่
เนี่ย ก็เลยมักตัวนี้บ้านนี่
เอาเบิ่งตัวมาก
เดี๋ยวบ้านนี่ นี่มันออกนี่แล้ววังหัน03
โอ้สูตรที่ออก03บางนึงเห็นมันบ่
เนี่ยเนี่ยบ่ลง
โอ้สูตรที่เข้า03
วันนี้มันได้89นี่ กับ79นี่ นี่ มันว่าเป็นเลขดับซ้ำบัดนี่
ใช้เป็นตัวเน้นบ่นี่
เนี่ยตัวเน้นเน้นสองคู่นี่เลยนี่
เน้นสองคู่เลขทั้งเบิดมีห้าคู่
นี่เท่านี้ อันนี้ตัดทิมซะนี่
ตัด40ออก
นี่
49ตัดออก
ตัดออกเบิดหมดนี่มันดับ
โอ้เหลือเลขอยู่
ยังแต่นี่กับนี่ล่างอย่างเดียว
เหลือ50
50กับ89 79เท่านี้
50กับ89กับ79
ล่างนี่นี่
ล่างล่างล่างสูตรล่าง
จดไม่เลยจดไม่เลย
จดไว้ไม่ต่างหากเลยพอ
บนมันมี8บนนี่บน เนาะ
เอาสูตรล่างซะก่อนฉัน
นี่บน
ครับ
บนมันวิ่ง8เนาะ
ครับ
วิ่ง8นี่ มันมี8อย่างมันมี81 82
บนเขาว่างวดว่างหนึ่ง
ให้6ตัวเดียวนี่
โอ้โอ้บนให้หกวิ่งหกติ ล่างวิ่งหยังฮะนี่คือบ่เขียนให้นี่ วิ่งเก้าบ่
ยังวิ่งเก้ากับ8ให้แต่ก่อนมานี่ให้วิ่งเก้าบัดนี้
ใหญ่วิ่งเก้าเน้นตัวเดียวเลย
เน้นตัวเดียว
โอ้นี่เห็นว่ามันจะบ่มาตามโค้งสุดท้ายมันก็บ่มีความชัดเจน ล่างมีสามคู่เท่านั้นบ่
ให้แต่ บนไหม
โอ้บน
คุณพ่อล่างนี่วิ่งเก้าแมันบ่
เออวิ่งเก้า
ล่างวิ่ง
8 6 8 5 2นี่ดับนี่
สองดับ
นี่เท่านี้
82ตัดทิมเลย
ตัดทิมเลยนี่
เหลือ81 86
เดี๋ยวเท่านี้
85
เดี๋ยวเท่านี้บน
โอ้
ตัวนี้ก็อยากส้นหมู่
ที่กิ่งขันสูตรเต็มก็คือ81
81 82 86 85
82 86 85ก็เลยมาตัด82ออก
ตัวนี้มันดับเนาะ
มันดับ2มันบ่
ดับสอง
ดับ2หน่วยคือ2นั่นฮะ ดับ2หน่วยคือ2นั่น
มันดับบนนะสอง
โอ้2ดับบนมาบ่ได้ทุกตำแหน่ง
มาบ่ได้
นั่นเห็นบ่ เห็นว่าคันใดมาสอบมาถามกันก็ชัดเจนขึ้นตัวนี้
มักตัวนี้กับตัวนี้ดิเนี่ย
มากตัวใดพอเน้นเนาะเน้น
81 81 85มัก85นี่
โอ้นั่นมาก85
นี่
พ่อดับล่างยังพ่อ ดับล่าง
ดับล่าง2โอ้ยดับล่างมีหยังดับล่างหยังก็
ดับบนสองดับล่าง
เดี๋ยวดับล่างตัวใดวะ
สมมุติซื่อๆดอก
4บวก7เป็นเท่าไหร่
11
4บวก7เป็น
ดับหนึ่
ดับหนึ่ง
11ดับ 1 โอ
งดับหนึ่ง้
เอา
ดับบนสองดับล่าง
ดับ ล่างดับ1
บนวิ่ง8
เดี๋ยวบนเด้อเดี๋ยวบนอันนี้มันดับคนละสูตรนั่นเลย
ครับผม
โอ้ยดับสอง บนดับสอง
บนดับ2
ล่างดับหนึ่ง
ล่างดับ1เด้อผู้ชมเด้อ
ดับหนึ่ง
บนดับ 2
บนดับสอง
สำหรับเลขบนนี่ก็คือถ้าผู้มักวิ่งวิ่ง8
มันก็ได้จังที่ละนี่ วิ่งแปดตรงว่าจะเข่าว่ามันจะเข่าอย่างแล้ว
ที่กิ่งมีเลข4คู่ในส่วนเลขบนก็มี81 82 86 85แต่ว่า2มาติดดับก็เลยตัด82ออกก็เหลืออยู่3หางก็คือ81 86 85
มักตัวนี้ได้อยู่เนี่ย ล่างมักตัวนี้อยู่เนี่ย
ล่างมักตัวเดียวโคโลบอก
มักเจ็ดเก่าเนี่ย
มักเก็ตเก้าตัวเดียวโคโล นี่
นี่แม่มันออกบางหัน 03บางหันมันก็มี0มี3มี2มี3เนาะ
ครับ
เนี่ยมันออก03เลยเนี่ย
นั่น
บาดนี้มันได้จังซี่นี่7กับ8มันบ่มานำกันนี่มันมาคู่กันเลยเนาะมันก็แยกมาเป็น
ครับ
ตัวนี้ นี่8 9
7 กับ8เป็นหยังก็ว่ามาน้ำกันมาเนี่ยพ่อ
7 9มันเด่นมานำกันเนี่ย
โอ
มัน้คู่กันมามันก็ต้องแยกกัน
โอ้มันบ่มาจับคู่
นี่คือว่างานเด้2กับ3มานำกันเนี่ย มันบ่มามันมาติดศูนย์พี่
มันบ่มามันขาม
มันข้าม
โอ้มันขามก็เลยมา0330น่ะติ
มองห่างก็ดับซ้ำตัวนี้ นี่ บ่ลงซื่อมันบ่เข้าสองงวดเนาะ เสียงบ่ออกซ้ำ <laughs> โอ้อ่างบ่
งวดนี้ละงวดเฮาสิแก้แค้นมัน
มันสิบ่พอจักเที่ยบ่
มันต้องมีโอกาสของเฮาจะเคลียร์แล้วแหม
มันหนีสองงวดเนาะ เนี่ยนี่มันขึ้นว่าสิเข้าอยู่
มันหกกะกลับขึ้นมาเข้ามันบ่เข้างวดเบิ่งหนึงมันบ่
เข้างวดบ่หันแล้ว
นั่นเห็นบ่
อืมครับ
จอบบ่ก็คัก ได้หลายเที่ยดินี่สูตรนี่
ส่วนนี้
<laughs> เนี่ย
เคยที่จริงมันก็น่าสนใจที่มันเลขบ่หลายตัวเนาะ
เรียกว่าหลายไป
เลขบ่กี่คู่นึงแม่ตัดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วมี50
เท่านี้ล่ะ
89แล้วก็79เท่านั้น
เท่านี้
ผู้มักวิ่งก็วิ่ง9ไปสำหรับเลขล่าง
นี่ก็ดังอยู่นี่มันถือเรียกดับเนี่ย <laughs> นี่
โอ้ที่จริงแล้วคันผู้ใดอยากเรียนก็ยังเรียนได้อยู่สิ
เรียนได้อยู่แต่ว่ามันเป็นดับของสูตรผู้ขานี่ล่ะ <laughs> เรียนได้
โอ้ <laughs> ให้ว่าชอบส่วนโตเนาะ
นี่ยังที่เราเรียกนี่มักนี่กับนี้นี่
ครับ
แต่มันออกนี่ก็ออกนายกต้นตัวเนาะ
เออ
<laughs>
68
คือว่างหันเนาะ เลขเลี่ยงคือออก อายุพระเทพ
ครับ
หกเกียรติใช่นี่ในใจ
ครับ
ออกอีหลีเหรอหังบ่มักเลขเลี่ยงเนาะ
ครับ
หังวิ่งให้หกอยู่บนว่าหั่น
ครับ
มันเป็น688ยังมันบ่ออกเนาะ นี่จังซี่แล้วบัดนี้
มันก็เปลี่ยนไปได้ชูอันชูแนวนะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้ชูอย่างชูแนวนะวะแต่ว่าเพื่อนว่าสวยอยู่ดิ เลข79 89นี่งามงามอยู่ดิ
งามเลยสิ
แต่ว่าก็บ่ไปชนไผดิเนาะอันบ่
บ่นี่บ่เห็นนะ
บ่เห็นไปชนไผดิ89กับ79นี่
บนก็มีสามหางเนาะ
นี่
คันแม่นถือนี่ก็ย่านแม่น เสี้ยนเงียบถือคู่เดียวอยู่เดียวมึง
เถียกได้ไหมเนาะ
เนี่ย
รู้จักเถียกดอกเมื่อกี้ข้านรับตัว
50นี่มากวะ
มักอยู่ดินี่
บ่
มักแน่อยู่นี่ หามันหนีตัวนี้หามันมาเป็นตัวนี้ นี่มันก็เคยเข้าอยู่เนาะนี่เนาะ
ครับ
07ก็เข้าอยู่นี่เนาะ07 92อีหยังมันออกอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ถ้าบ่ออกอยู่นี่ก็ออกอยู่นี่นี่
ออกอยู่แถวเลี่ยงลงใต้นี่
เนี่ย มันหนีสองงวดแล้วนะเดี๋ยวสิบ่เข้าตลอดบ่
เอาความหมายมันคันได้หนีน่ะเข่าเราที่เห็นว่ามันหลุดไปสองงวดแล้วมันมาเข่างวดบางนึงเห็นว่า
มันเข้าอยู่
03 03 30
ใครเอาลงซะเนาะอ๋อ
อันตัวน่ะ
มัน
ลงจังไหนโอ้ยสูตรนี้บ่ให้ดอกมันว่า
<laughs> มันบ่เข้าเนาะ
สูตรนี้บ่ให้ดอกกันบ่เข่าว่าซั่น ออกมาออกสูตรนี้อีหลีบัดนี้
จอบเอานั่งรักอยู่ดิเนี่ยส่วนเนี่ย
ครับ
ว่าแต่มันจังๆเนาะ
งวดบางนึงมันเข่างวดนี้ก็ต้องเข่าต่อดิ
จอบเอาซื้อนั่งหนักอยู่
ครับ แต่ว่าบัดเฮาซื้อหนักมันสิเปลี่ยนไหน
อยู่ร้านไปเตรียมแล้วล่ะเลขเจ้าวันว่าเขาก็เบิ่งคือกันเนาะ
เออ
ร้านขายเลข
เออ
เสี้ยนเงียบมาแล้วเพราะว่า
เออ เสียนเงียบติ
<laughs> บ่ขายแต่เลขเจ้าวันว่า
เขาจื้อได้ฮอดเสียง
จื้อฮอดเสียงเนาะ ไปวันนั้นใส่ตำรวจเขาก็จื้อได้ตัวเสียง
ครับเสียนเงียบตัวนี้ติ
เสี้ยนเงียบบ่ซั่นนี่ยายหยังยาย กับแก่ห้อง
ใช่
กับหลานเพิ่น
เออยายกับแก่
เสี้ยนเงียบนี่เพิ่นว่าเราก็เบิ่งคือกันอันนี้
เออ <laughs> แล้วก็ติดตามแฟนคลับเด้
ยายหยังบ่ยายเล่าดังๆได้กี่
ครับ
มันลงไฟบ่ทุกวันเลย
แม่ทุ่ม
บ้านแม่ทุ่มแม่ทุ่ม แม่ทุ่มบ้านหนองไผ่ ไม่ได้ไปหาเล่าโดนแล้วนี่ล่ะเมื่อนี้สิแวะเข้าไปหาเล่าซะบ่จัก
พ่อเราอยู่ ร้านขายเลขแล้วเมื่อนั้น
ครับ เล่ากับข้อเลขคือกัน
เสียงเจ้าว่ามันเสียงเสี้ยนเงียบแล้วพันว่ากับหลาน
ก็จื้อเลยคักเลยเนี่ยเพชรที่
โอ้แสดงว่าเราเบิ่งอยู่
วันนี้สิสรุปได้บัดนี้เนาะ
รูปรวมในท้องที่ละเลข
ครับ
นี่เท่านี้ โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ วันนี้สิสรุปให้ FC ยังหน่อยจังกันเด้อพอเด้อเดี๋ยวโทษเด้อพอเด้อ ได้ จึงเข้าไปกัน
อืม
วันนี้ขออนุญาตสรุปจังหน่อยเด้อครับ FC ครับ สำหรับตัวเลขเซียนเงียบงวดวันที่1 เมษายน 2565ในส่วนเลขล่างนะครับเป็นสูตรที่เขางวดที่แล้วคือเขา03สูตรนี้นี่ปิด2งวดที่ผ่านมาแล้วมาเขางวดที่ผ่านมานี่คือ03นะครับแล้วก็เพิ่นก็เลยเอา สูตรนี้มาปล่อยต่องวดนี้แต่ว่าคันได้ผิด2งวดแล้วสิเขาต่อเพิ่นคือวางสั้น เลขที่ได้ก็คือมีตามนี้แหละครับสูตรล่างก็มี40 49 50 59แล้วก็89แล้วก็79คันผู้มักเมื่อยมักวิ่งก็คือ วิ่ง9ครับ แต่ว่าบัดนี้4เพิ่นบอกว่าบ่มัก4บ่ชอบส่วนตัววันต่อไป ก็คือตัด ที่ติด4ออกก็คือ40 49 59นี่ก็บ่มักก็ตัดออกก็เหลือเลขอยู่3หางก็คือ50 89กับ79ซึ่งเน้นมักพิเศษก็คือมัก79ครับในส่วนเลขบน บัดนี้ในส่วนเลขล่างโทษครับโทษครับบัดนี้ในส่วนเลขบนบัดนี้ บนก็วิ่ง8ผู้ใดมักมีให้วิ่ง8ไปเลย จับคู่บนให้ก็คือ81 82แล้วก็86 85ตัวเน้นไปอยู่ที่85ครับพ่อพี่น้อง เลข4หางเนี่ยตัดออกไป1หางก็คือ82สาเหตุที่ตัดออกไปก็คือ2ดับบนนะครับ2ดับบนนะครับ
หนึ่งดับล่าง
ในส่วนเลขล่าง1ดับเด้อพ่อพี่น้องเด้อ1ดับล่าง2ดับบน ฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นเลขหน่อยตัวลงสำหรับงวดนี้เด้อบนนี่ก็คือเพิ่นให้มา81 86 85เน้นไปที่85ล่างให้มากก็คือ40และ50 89 79เน้นไปที่79นะครับผู้มักวิ่งก็วิ่ง9ครับ
อืมเนี่ยแต่ว่า